กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินตำบักหุ่งเหิ่มค่ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บๆนำกันค่ะ นี่ค่ะตำบักหุ่งเหิ่มค่ะ พี่น้องคนไหนเข้ามาเห็นคลิปของเจ้บลทำกินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้บลทำกินนำเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บๆค่ะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ผักกับของเราก็มีก้านเซเลอรี่ค่ะ กับต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นทอดกรอบๆเลยค่ะ กับขนมจีนค่ะ ถั่วลันเตาหวานลวกค่ะ อันนี้จะเป็นผักปังลวกนะคะ ผักปังลวกกินกับตำบักหุ่งแซ่บค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ ค่ะลงมือกินกันเลยค่ะ เช็ดมือก่อนค่ะ เอาผักลงก่อนนะคะ ซาวขนมเส้นใส่เลยเนาะค่ะ ขนมเส้นดูดน้ำหมดแล้วมั้งคะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะคะ ขนมเส้นค่ะ ตำบักหุ่งเหิ่มกินกับขนมเส้นกับหมูทอดค่ะ แซ่บคักค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ หมูทอดหอมๆเลยค่ะ อืม กินกับผักปังลวกค่ะ ผักปังนี่เราลวกพอกรอบๆเนาะค่ะ บ่ต้องลวกให้เพิ่น บ่ต้องลวกเพิ่นโดนเนาะค่ะ ถ้าลวกเพิ่นโดนเพิ่นจะมียางออกมาเนาะค่ะ คนให้น้ำเพิ่นขึ้นมาค่ะ แซ่บค่ะ เกือกน้ำตำบักหุ่งก่อนนะคะ ขนมเส้นเกือกน้ำตำบักหุ่ง นัวดีค่ะ ผักปังเพิ่นก็มีประโยชน์อยู่เนาะค่ะ หนังหมูกรอบดีค่ะ กินกับผักก็แซ่บค่ะ มาซาวขนมเส้นใส่น้ำตำบักหุ่งกันอีกค่ะ นี่ค่ะ ซาวคลุกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะ แซ่บค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้องคะ อืม เช็ดมือก่อนค่ะ เสียวดีดเข้าตาค่ะ จะลื่นจักหน่อยนะคะ ขนมจีนหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ กินก็กินได้แค่ส่ำอิ่มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า